คือหลังจากผ่านผ่านการประกวดมาแล้วเนี่ยเรียกว่าได้เจอหลาย ๆ อย่างได้เห็นเรียกว่าคนที่มาตามเชียร์เรา
ครับ ครับ
หลังจากนั้นที่เมื่อกี้เราฟังมาทั้งหมดไม่ว่าจะเป็นไกด์ทัวร์หรืออะไรก็แล้วแต่จะเห็นว่าได้มีการได้เจอกับบรรดาแฟนคลับเราอยู่ตลอดเวลาเป็นยังไงบ้างกับบรรดาคนที่ตามเชียร์เรามาตั้งแต่ตอนประกวด
ใช่ คือเรา
จากเดิมเราเราไม่เคยแบบเจอเหตุการณ์แบบเนี้ยไม่เคยอยู่ดีมีคนที่แบบไม่รู้จักกันมาตามเชียร์ตามให้กำลังใจกันเยอะขนาดเนี้ยวันหนึ่งที่มีขึ้นมาเนี่ย
จากวันแรกๆเลยนะตกใจตกใจมากว่าแบบเฮ้ยแค่
จากวันแรก ๆเออ
week แรกอะมีคนถือป้ายไฟเป็นชื่อเรามาแล้วอะ
ฮะ แค่ week เดียวอ่ะออกก็คือออกอากาศวันเดียวอ่ะถ้าตอนนั้นถ้าไม่นับกันใช่ไหม
ใช่ใช่ใช่ถ้าไม่ได้เราไม่รู้ว่าเขาจะได้ดูเราในบ้านอะไรหรือเปล่าแต่กลายเป็นว่า
อ่า แต่ไม่ได้นับดูในช่องเคเบิลอ่ะ
มีคนถือป้ายไฟมาแล้วเราเฮ้ย
อ่า
เฮ้ยเขาชอบเราเหรอเนี่ยเขามาเชียร์เราจริงเหรอ
ครับ
หน้าม้าเปล่าเนี่ย
เออผมตกใจเหมือนกันนะหน้าตาไม่รู้จักกันด้วย
หน้าม้ารายการเปล่า ไม่รู้จักแล้วก็กลายเป็นว่าแบบ
เออ
week ที่สอง week สามก็เริ่มมีเยอะขึ้นแล้วเราก็รู้สึกเฮ้ยงง
อ่า อ่ะครับ
แล้วเราพูดกับเขาไม่ได้
ครับ
เราก็ต้องแบบโอเคเราได้แต่มองแล้วก็แบบยิ้มยิ้มขอบคุณเขาอะไรเงี้ย
อื มครับ
จนออกมาปุ๊บมันก็เหมือนเห็นพัฒนาการหลายๆอย่างบางคน
อื ม
เราเข้าใจโชคดีที่เราเข้าใจชีวิตว่าแบบ
ครับ
เราไม่ได้ยึดติดกับกับ
อืม
กับว่าสิ่งที่เราที่เราเคยมีอะไรเงี้ยคือแบบบางคนเขาก็จะเป็นคนที่ดูทุกซีซั่นเลยเชียร์ทุกรุ่น
ครับผม ฮะ ก็คือไม่ว่าจะมีมากี่ซีซั่นตามหมด
ตามหมดเชียร์หมดเพราะเขาชอบจะชอบดูอะไรพวกพวกนี้ผู้คนเหล่านี้ก็เหมือนผ่านเข้ามาแล้วเราก็ยังโอเคมันเหมือนเป็นเป็นความทรงจำหนึ่งที่เคยเกิดขึ้นกับเราว่า
อ่า ครับผม ครับผม
เออครั้งหนึ่งเรายังเคยได้ทำอะไรดีๆร่วมกันแบบนี้
เคยมาตามเชียร์กันนะเคยมาเจอเราใน
เออครั้งหนึ่งเรายังเคยได้อ่าถ่ายรูปถ่ายรูปหมู่หรือว่าเป็น
อืม
stand ใหญ่ๆ
ครับผม
ยังมีแบบเออเห็นทุกคนมานั่งอยู่ตรงนี้อะไรเงี้ย
อืม
แต่อย่างวันเนี้ยจะเป็นยังไงไม่รู้แต่ว่าโอเคมันเหมือนเป็น memory ที่ที่ดีๆมากๆครั้งหนึ่งอะไรเงี้ยมันก็เหมือนเป็นความทรงจำมากกว่าซึ่งผมไม่เสียใจที่วันนี้หลายๆคนอาจจะมี
ครับผม
time ของตัวเองที่เขาจะต้องไปบางคนอาจจะต้องเติบโตขึ้นบางคนเป็นเด็กๆโตขึ้นก็ต้องไปทำงานเราก็ต้องแบบเข้าใจตรงนั้นอะไรอย่างเงี้ยอยู่แล้ว
อื ม ครับผม อืม อืมครับผม แต่เราก็ยังจำได้ว่าครั้งหนึ่งเนี่ยเราเคยมารวมกันในเรียกว่าเวทีเดียวกันมาตามเชียร์ซึ่งกันและกัน
ใช่ แล้วขอบคุณมากที่ทุกๆคนตอนนั้นที่แบบว่า support พวกเราให้แบบทำให้พวกเราแต่ละคนก็ต่างคนตอนนี้ก็เหมือนแบบมีสายงานที่ชัดเจนของเราอะไรเงี้ยถ้าเกิดไม่มีกำลังใจตรงนี้ก็คงคงยากที่จะทำอะไรต่อ
ครับผม ครับผม นี่แหละครับผมผมเข้าใจแล้วว่าทำไมแฟนๆก็ถึงได้เยอะขนาดนี้เพราะว่าต้อนเนี่ยเป็นคนน่ารักเวลาผมเห็นไปไหนนะจะเห็นเลยว่าต้อนเขาจะดูแลดีมากแต่ว่าก็จะเป็นของเขาอย่างเงี้ยคืออ่ะเหมือนกับเขาสนิทกันอะแล้วมันสนิทกันจริงๆอะ
ครับ แต่จริงๆ มันแต่ก็มีคนดูแลดีกว่าตอนนะก็แล้วแต่คนนะแล้วแต่คนชอบเออแล้วแต่สไตล์
เออ อืม ก็แล้วแต่สไตล์แหละจริงๆแล้ว ผมว่าก็เป็นตัวเองอย่างนี้แหละไม่ต้องทำอะไรที่มันฝืนใจตัวเองแต่ว่าอ่ะก็เป็นอย่างที่เราเป็นนี่แหละแล้วก็หลายๆคนก็ชื่นชอบนะครับแล้ววันนี้เราได้มาเจอกับต้อนมาในวงการมาตั้งหลายปีขนาดนี้แฟนๆนี่เยอะแยะมากมายมีอะไรอยากจะบอกกับแฟนๆของเราไหมต้อน
ครับ ท่านวันธงชัย ก็จริงๆก็เคยบอกมาทุกๆปีบางเพลงบางปีก็จะแต่งเพลงขอบคุณด้วยแต่ว่าแบบก็จะบอกอีกครั้งหนึ่งก็ขอบคุณทุกคนมากๆตั้งแต่ติดตามกันมาบางคนติดตามมาตั้งแต่ปีที่แรกปีแรกๆเลยจนถึงแบบวันนี้ก็ยังเห็นทุกคน
ครับผม ครับ ครับผม อื
บางบางคนยังอยู่
ก็ยังอยู่เลยอ่ะ
รู้สึกว่าแบบเออขอบคุณจากใจที่ที่เป็นกำลังใจที่สำคัญมากในการทำงานของเราตรงนี้แล้วก็แบบ
ครับผม
เหมือนบางทีเรารู้สึกแบบเหนื่อย
อืม
ท้ออะไรเงี้ยเราก็ยังคิดถึงแบบเออยังมีอ่ะยังมีพี่ๆน้องๆเหล่านี้ที่ที่ยังพร้อมที่จะแบบยังติดตามผลงานเราอยู่อะไรเงี้ยมันก็เหมือนเป็นแรงผลักดันแล้วก็ขอบคุณทุกคนที่บางคนก็เพิ่งมาฟังผลงานของผมแล้วก็ชื่นชอบขอบคุณมากๆก็ไงก็ถ้าชอบก็ช่วยสนับสนุนตัวผมแล้วก็ทีมงานทุกคนแล้วกันให้แบบว่าทำงานดีๆต่อไปก็ดาวน์โหลดแบบของถูกลิขสิทธิ์แล้วกันนะครับก็ฝากไว้ด้วย
ครับ ครับผม อืม ครับผม ครับผม ส่วน